สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ธันวาคมกับเวลา สิบโมงกว่าๆนะครับ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda City Type Z นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสอง นะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ เอ่อเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยผมยกนิ้วให้เลยนะครับยกให้สองนิ้วเลยนะครับยกให้สองไลน์เลยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าถามไถ่เข้ามาเยอะนะครับ ถามไถ่โทรเข้ามาสอบถามเยอะนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้มานะครับวันนี้ได้มาแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะอยู่ได้กี่วันนะครับแล้วก็ลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปนะครับ เอ่อมาดูรายละเอียดของรถนะครับรถเนี่ยได้เดิมนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ ได้เดิมนะครับสียังสวยเงาวับอยู่เลยนะครับ ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับร่องรอยก็มีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ สีนี่เงาวับเลยนะครับ สีเงาวับเลยทั้งคันเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กแบบนี้นะครับ หล่อๆมาเลยนะฮะ นี่ครับลูกค้าดูได้เลยนะครับ ร่องรอยจะมีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับอย่างเช่นข้างหน้านะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อรอยสีมันลอกออกไปนะครับ สีลอกออกไปกันชนหน้านะครับแค่กันชนหน้านะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับเราสามารถไป เพิ่มเติมแต่งเติมได้นะครับผม นี่ครับ ไฟหน้าสว่างไสวนะครับ ไฟหน้าไม่เหลืองนะครับ สายปิ้งเลยนะฮะ ขอแนะนำเลยนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านนะครับราคาหลักหมื่นนะครับที่ใช้งานได้จริงนะครับวิ่งข้ามจังหวัดต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของยางนะครับ ยางเนี่ยก็ยังใช้ได้นะครับนี่ผมก็ขับมาจากกรุงเทพนะครับก็ยังใช้ได้แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่พอใจก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับ ระบบเบรกดีมากๆเลยครับระบบเบรกดีเครื่องดี ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างนี่ไม่มีก๊อกแก๊กเลยนะครับแต่ตกหลุมก็อาจจะมีบ้างนะครับ ทางเรียบนี่เงียบสนิทเลยนะครับวิ่งร้อยกว่านี่สบายเลยนะฮะ นี่ครับสวยงามเลยนะครับผม Honda City Type Z นะครับปี สองพันสอง นะครับอ่ะโอเคต่อไปผมพาลูกค้าไปดู เอ่อบรรยากาศภายในนะครับ ภายในนี่สวยสะอาดมากๆเลยนะครับสวยสะอาดมากๆว่าเป็นรถบ้านแท้นะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับใช้งานได้ครบสี่บานนะครับ นี่นะครับผมข้างในสวยสะอาดหอมมากครับกลิ่นหอม นะครับสะอาดมากๆเลยนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนะครับลูกค้า เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับเครื่องเสียงใช้งานได้เอ่อแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็รถวิ่งน้อยด้วยครับรถวิ่งอยู่ที่ สองแสน ตอนนี้นะครับ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมนี่ครับ ภายในไม่ช้ำนะครับบอกได้เลยนะครับว่าภายในไม่ช้ำนะครับลูกค้า ครับต่อมามาดูด้านหลังฝั่งขวานะครับนี่ครับ สวยงามสะอาดสะอ้านครับ เอ่อคันนี้ไซส์อยู่ในระดับไม่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่นะครับขนาดพอดีพอดีนะครับ ครอบครัวเอ่อสี่ห้าคนเนี่ยนั่งสบายนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายรอนะครับเปิดท้ายเปิดหัวรอ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับลูกค้าอ่าผมลืมแจ้งไปนะครับ ไม่เคยติดแก๊สด้วยเครื่องดีมากๆนะครับ <coughs> เครื่องดีมากๆเลยนะครับนี่ครับข้างหลัง ยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับยางอะไหล่มีให้พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับสามารถโทรมาหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับโทรมาได้ตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ตีหนึ่งตีสองตีสามโทรมาได้นะครับ สำคัญอยู่ที่ว่ารถสวยๆแบบนี้จะอยู่จะอยู่ได้นานไหมนะฮะ นี่ครับ เอกสารครบโอนนะครับ <coughs> ขอไปนะครับผม ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ <coughs> นี่ครับเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังฝั่งซ้ายนะฮะ นี่ครับผม สะอาดสะอ้านนะครับเป็นหนังหนังสลับกับผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เบาะเนี่ยสะอาดมากๆเลยนะครับสะอาดมากนะครับเพดงเพดานเนี่ยไม่มีสกปรกเลยนะครับสะอาดมากๆเลยนะฮะ เบาะไม่มีสกปรกไม่มีคราบเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยเจ้าของเดิมดูแลดูแลได้ดีมากๆเลยนะครับ ครับ ดูด้านหลังฝั่งซ้ายกันนะครับเอ่อด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับคอนโซล body ข้างหน้านี่สวยสะอาดนะครับเงาวับเลยนะฮะ ไม่แตกไม่หักนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่โอเคเลยนะครับ นะครับแล้วก็มีที่พักพักแขน พักศอกให้กับคนขับด้วยนะครับเวลาเดินทางไกลนะครับไม่เมื่อยนะครับ ตัวนี้เอ่อช่วยให้แขนเรามีที่พักนะครับจะได้ไม่เมื่อย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับลูกค้า สวยจริงๆครับสีสว่างไสวนะครับ สีนี่เงาวิ้งวิ้งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะ อึบ อึบสักครู่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับประหยัดมากๆด้วยผมทดสอบแล้ว เติมน้ำมันจากกรุงเทพมาโคราชเนี่ยหกร้อยยังเหลือนะฮะเติมเก้าสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็รองรับน้ำมันสามประเภทนะครับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าและก็ อี ยี่สิบ นะครับผมนี่ครับลูกค้าดูได้เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รถของผมนะครับรถของโบนะครับ เอ่อมีการรับประกันหลังการขายหนึ่งเดือนเต็มนะครับเครื่องกับเกียร์นะครับรับประกันให้หนึ่งเดือนเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ ในระหว่างทางเนี่ยลูกค้า ถ้าขับไปนะครับผมรับรองให้เลยว่า เอ่อไม่มีการพังกลางทางหรือว่าน็อกกลางทางแน่นอนนะครับ นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปทำการสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์นี่เงียบๆนะครับเครื่องยนต์นี่เงียบมากเลยนะครับ เครื่องดีๆนะครับรถดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะฮะง่ายมากเลยนะครับ ครับ <coughs> เดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ด้วยนะครับ เปิดแอร์แอร์ไม่ต้องห่วงเลยครับเย็นฉ่ำเลยนะฮะ โอเคครับเปิดแล้วไปฟังเสียงห้องเครื่องใกล้ๆกันครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ นี่ครับดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นครับไม่ไอไม่พ่นไม่ควันนะฮะนี่ครับ นี่ครับเสียงเครื่องเงียบๆนะครับ เอ่อ <coughs> ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ภาษีมันขาดไปแล้วนะครับยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกห้านะครับขาดเดือนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต่อให้นะครับ เดี๋ยวผมต่อให้เป็นปีหกสิบหกเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ซื้อรถกับโบ้นะครับ พร้อมทั้งสภาพการใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องของเอกสารเนี่ยพร้อมแน่นอนครับ แล้วก็เรื่องของการโอนนะครับผมรับประกันการโอนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าโอนไม่ได้นะครับ ถ้ารถโอนไม่ได้ผมรับคืนนะครับจ่ายเงินเต็มจำนวนที่จ่ายมาให้กับผมนะครับแล้วก็ผมก็รับคืนนะครับ แต่ว่ารถที่ผมขายออกไปทุกคันก็โอนได้ทุกคันนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ <coughs> ไว้ใจผมได้ครับผม เรื่องของเอกสารนะครับเรื่องของเอ่อ สภาพของรถเนี่ยพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ Honda City Type Z ปี สองพันสอง นะครับ ย้ำๆเลยว่าปี สองพันสอง นะครับปีสูงมากเลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหารถปีสูงๆราคาหลักหมื่นนะครับ ผมย้ำเลยว่าผมขายแค่หลักหมื่นนะครับตัวนี้ เหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงแน่นอนนะครับลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับด้านหลังนี่เป็นกระจกไล่ฝ้าให้อย่างดีนะครับมีเส้นไล่ฝ้าให้พร้อมนะครับผม หลังคงหลังคาก็นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยไม่ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวไม่มีไม่มีซีดไม่มีด้านนะครับ <coughs> นี่นะครับผม สวยงามกันอย่างแน่นอนนะครับสนใจไงก็โทรเข้ามานะครับผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ติดกับศูนย์เยาวชนตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับโทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า หรือว่าจะ add ไลน์ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับหรือว่าลูกค้าจะสะดวกโทรมาทั้งสองเบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โทรเข้ามานะครับหากว่าไม่มีเวลาเดินทางมานะครับผมบริการขับส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ลองโทรมาสอบถามลองโทรมาพูดคุยกันนะครับผมบริการให้ ส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับตัวผมเองนี่แหละครับจะขับไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะ เดินทางมารับเองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันหลายๆพันเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องห่วงเลย เอาพออยู่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ขายแพงนะครับ พออยู่ได้นะครับ ขายรถราคาหลักหมื่นกำไรหลักพันแค่นั้นเองนะครับลูกค้า ผมได้หลักพันแค่นั้นเองเอาพออยู่ได้นะครับ เอาพอไม่ขาดทุนเป็นใช้ได้นะครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้ผมโบรถเก๋งมือสองนะครับพร้อมกับ Honda City Type Z นะครับปี สองพันสอง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ วันนี้ต้องขอลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณมากครับ